อาสาตาจราจร The Reality สะท้อนความจริงบนท้องถนน มาดูคลิปอุทาหรณ์จากคุณชานนท์นวลประสิทธิ์กุล เกิดอุบัติเหตุที่ใต้สะพานต่างระดับแยกจรัญสนิทวงศ์ จักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถยนต์ขณะจอดรอ เพื่อกลับรถใต้สะพาน บาดเจ็บทั้งคนขับคนซ้อน ชาวเน็ตเห็นตรงกัน หมวกกันน็อกไม่ใส่ไม่มองถนน สุดท้ายเจ็บตัวฟรี เสียตังค์ซ่อมรถให้คู่กรณีอีก ถ้าจะขับแบบนี้อย่าขับกันเลย โชคดีที่มีกล้องหลังเป็นหลักฐานชัดเจน ถัดมาเป็นคลิปจากคุณวริษฐามาดี เหตุเกิดที่สะพานข้ามแยกรัชดาพระรามสี่ แท็กซี่ซิ่งก่อนเสียหลักพุ่งชนรถที่จอดเสียบนสะพาน ชาวเน็ตเสียงแตกบอกรถคันข้างหน้าควรจะเปิดไฟฉุกเฉินเตือนคันหลังหน่อย แท็กซี่ก็น่าจะเบรกบ้าง แต่ดันเลือกจะมุดซ้าย ส่วนรถที่เสียก็ไม่มีอะไรวางระวังหลังเลย แบบนี้อันตรายจริงๆเลยนะครับ และคลิปสุดท้ายจากคุณสุพันธ์คำสาวงศ์เกิดอุบัติเหตุกลางแยกติวานนท์จักรยานยนต์ขี่ปาดเลนข้ามฟากกลางแยกพาดชนเก๋งเต็มแรง ชาวเน็ตบอกขับมั่วกันไปหมดทั้งเก๋งทั้งมอเตอร์ไซค์มักง่ายเห็นแก่ตัวพอกัน ขับแบบนี้ไม่ใช่แค่ตัวเองที่เสี่ยง คนอื่นเขาขับมาดีๆ ก็ต้องรับเคราะห์ไปด้วย ขับรถบนท้องถนนร่วมกับผู้อื่นจะต้องมีสติอยู่เสมอนะครับ บนถนนเราคุมคนอื่นไม่ได้ แต่เราคุมตัวเองได้ เน้นพาตัวเองไปถึงที่หมายให้ปลอดภัยก็พอ เพราะชีวิตคุณมีค่ามากกว่าความเร่งรีบแค่ไม่กี่นาทีสายสืบโซเชียลห้ามพลาด ร่วมเป็นตาให้กับสังคมกับโครงการอาสาตาจราจร ช่วยกันสอดส่องพฤติกรรมการขับรถอันตราย เพื่อถนนที่ปลอดภัย เพียงส่งคลิปกล้องหน้ารถของท่าน เพื่อให้ตำรวจใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดี และเข้ามาลุ้นรับเงินรางวัลตอบแทน สิบ รางวัล รวมมูลค่า ห้าหมื่น บาททุกเดือน ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook อาสาตาจราจร